ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลวงปู่สา พระเกจิอาจารย์ที่มีเวทวิทยาคมเข้มขลัง ทั้งยังเป็นพระนักพัฒนา นักการศึกษา นักปกครอง สืบสายธรรมจากพระครูศรีหราช วัดบ้านแก่นท้าว บูรพาจารย์รุ่นเก่าแห่งวัดบ้านแก่นท้าว อดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังรูปหนึ่งของภาคอีสาน อัตโนประวัติท่านมีนามเดิมว่า สา สัพพสร เกิดในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ที่บ้านข่อย อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ เป็นบุตรของพ่อสอน และแม่หน่อย สัพพสร ครอบครัว ประกอบอาชีพทำไร่ทำนา ในช่วงวัยเด็ก ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ ครอบครัวอพยพมาปักหลักทำมาหากิน อยู่ที่บ้านเหล่า อายุครบ ยี่สิบ ปี เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดบ้านแก่นท้าว โดยมีพระครูศรีหราช วัดบ้านแก่นท้าว เป็นพระอุปัชฌาย์ อยู่จำพรรษาศึกษาพระปริยัติธรรมอยู่ที่วัด ต่อมาได้ไปศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยที่สำนักเรียนวัดบ้านแก่นท้าว ในยุคนั้นชื่อเสียงของพระครูศรีหราชหรือหลวงปู่จูวัดบ้านแก่นท้าวโด่งดังทั่วภาคอีสาน จึงขอฝากตัวเป็นศิษย์เรียนวิทยาคมควบคู่กับการศึกษามูลกัจจาย บาลี อักษรขอม ไทยน้อย อักษรลาว ทำให้มีความรู้ทางด้านอักขระโบราณเพิ่มขึ้นอีกแขนง ด้วยวัตรปฏิบัติ จำเริญรอยตามพระครูศรีหราชเสมอต้นเสมอปลาย ทำให้หลวงปู่สามีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง ทำให้มีพระภิกษุมาขอฝากตัวเป็นศิษย์เล่าเรียนวิทยาคมจำนวนหลายรูป ภายหลังมีชื่อเสียงโด่งดังทั่วภาคอีสาน เช่น หลวงปู่มี กันตสีโร หลวงปู่ทองสุข สัมปันโน วัดโพชัยนิมิตร เป็นต้น ช่วงบั้นปลายชีวิตของหลวงปู่อาพาธบ่อยครั้งด้วยโรคชรา สุดท้ายถึงแก่มรณภาพอย่างสงบ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า สิริอายุ เก้าสิบสาม ปี พรรษา เจ็ดสิบสอง ภายหลังจากที่หลวงปู่สามรณภาพไปแล้ว เมื่อถึงวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ มีนาคมของทุกปี วัดและคณะศิษยานุศิษย์ พร้อมพุทธศาสนิกชนในพื้นที่จะมีการจัดงานน้อมรำลึกถึงหลวงปู่ เพื่อแสดงถึงความกตัญญูกตเวทิตา รำลึกถึงคุณงามความดีของท่านเป็นประจำทุกปี
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่